สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณ Krunamcha นะคะในวิชาสังคมศึกษาค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องการใช้แผนที่และภาพถ่ายในการศึกษาจังหวัดค่ะ ก่อนเรียนนะคะเรามาทราบจุดประสงค์การเรียนรู้กันนะคะ ข้อหนึ่งนักเรียนสามารถระบุแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในจังหวัดของตนเองด้วยแผนที่และรูปถ่าย สอง นักเรียนสามารถอธิบายลักษณะทางกายภาพที่ส่งผลต่อแหล่งทรัพยากรและสถานที่สำคัญในจังหวัดได้ค่ะ จากแผนที่ทางกายภาพภาคตะวันออกนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าภาคตะวันออกของเราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ มีพื้นที่ที่เป็นที่ราบค่ะ ได้แก่จังหวัดฉะเชิงเทรา จังหวัดปราจีน จังหวัดสระแก้ว และมีที่ราบชายฝั่งทะเลนะคะ เช่น จังหวัดจันทบุรี จังหวัดระยอง จังหวัดชลบุรี และจังหวัดตราดค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันในหัวข้อเรื่องจังหวัดของเราค่ะ นั่นก็คือจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ชื่อของจังหวัดสระแก้วนั้นนะคะ มีที่มาจากสระน้ำโบราณค่ะ ในสมัยกรุงธนบุรีนะคะ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้ยกทัพไปตีที่ประเทศกัมพูชา แล้วก็ได้หยุดพักกองทัพที่สระน้ำนะคะ และขนานนามสระน้ำทั้งสองบ่อนั้นว่าสระแก้วสระขวัญค่ะ จึงเป็นที่มาของชื่อจังหวัดสระแก้วสระขวัญนั่นเองค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ ก่อตั้งเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก นะคะ เป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบสี่ ของประเทศไทยค่ะ ซึ่งแยกตัวออกมาจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ จังหวัดสระแก้วนะคะ มีอาณาเขตที่ติดกับจังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดนครราชสีมาทางทิศเหนือค่ะ ทางทิศตะวันออกติดกับประเทศกัมพูชา ทางทิศใต้นะคะ ติดกับจังหวัดจันทบุรีค่ะ และทางทิศตะวันตกติดกับจังหวัดปราจีนบุรี และจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เรามาดูแหล่งทรัพยากรกันนะคะ ค่ะ เนื่องจากจังหวัดสระแก้วนะคะ มีสภาพพื้นที่ที่มีทั้งที่ราบ ที่ราบสูง และภูเขาสลับซับซ้อน จึงเหมาะแก่การทำการเกษตรค่ะ เช่น ปลูกพืชไร่ การเลี้ยงสัตว์นั่นเองค่ะ พืชเศรษฐกิจที่สำคัญของจังหวัดสระแก้วนะคะ มีข้าวนาปี มันสำปะหลัง อ้อย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และยูคาลิปตัสค่ะ ผลไม้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดเลยนะคะ ก็คือแคนตาลูป ชมพู่ มะม่วง มะละกอ และลำไยค่ะ สัตว์เศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ มีโคเนื้อและโคนมค่ะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูสถานที่สำคัญของจังหวัดกันนะคะ สถานที่สำคัญของจังหวัดสระแก้วนะคะ สถานที่แรกเลยก็คือ โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์ค่ะ โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลศาลาลำดวน อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วค่ะ โรงเรียนกาสอนกสิวิทย์นะคะ เป็นสถานที่ฝึกกระบือให้สามารถทำการเกษตร และเป็นแหล่งที่ให้ผู้ที่สนใจได้มาเรียนรู้วัฒนธรรมการเกษตรท้องถิ่น และภูมิปัญญาชาวบ้าน รวมทั้งให้เกษตรกรได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตแบบพอเพียงค่ะ สถานที่ต่อมานะคะก็คือ อุทยานแห่งชาติปางสีดาค่ะ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้วนะคะ อุทยานแห่งชาติปางสีดา สภาพพื้นที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเทือกเขาสูงสลับซับซ้อน ปกคลุมไปด้วยผืนป่า มีทั้งป่าดิบชื้น ป่าดิบแล้ง ป่าดิบเขา ป่าเบญจพรรณ และป่าเต็งรัง ซึ่งเป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าหายาก และนกกว่า สามร้อย ชนิดค่ะ จึงเหมาะแก่การศึกษาเรื่องสัตว์ป่าเป็นอย่างยิ่ง ภายในอุทยานนะคะยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติอยู่มากมายค่ะ เช่น น้ำตกปางสีดา น้ำตกผาตะเคียนค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็จะมีเทศกาลดูผีเสื้อปางสีดาค่ะ ซึ่งเราจะจัดขึ้นในทุกปีนะคะ อ่างเก็บน้ำพระปรงนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอวัฒนานคร จังหวัดสระแก้วค่ะ อ่างเก็บน้ำพระปรงนะคะ เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ของจังหวัดสระแก้ว เป็นหนึ่งในโครงการพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้านะคะ สร้างขึ้นเพื่อช่วยกั้นน้ำที่ไหลมาจากอุทยานแห่งชาติปางสีดา ทั้งนี้ด้วยสภาพป่าที่สมบูรณ์ อ่างเก็บน้ำพระปรงจึงกลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยพันธุ์ปลานานาชนิดค่ะ วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาฉกรรจ์ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้วนะคะ วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ ตั้งอยู่บนเขาฉกรรจ์ ซึ่งเป็นเขาหินปูนขนาดใหญ่สามลูกที่ตั้งเรียงตัวติดกัน ต่อไปก็คือละลุค่ะ ละลุเป็นภาษาเขมรนะคะ แปลว่าทะลุค่ะ ละลุเกิดจากปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะคะ เกิดจากน้ำฝนกัดเซาะยุบตัวหรือพังทลายของดินค่ะ เนื่องจากสภาพดินแข็งจะคงอยู่ไม่ยุบตัวเมื่อถูกลมกัดกร่อน จึงมีลักษณะเป็นรูปร่างต่างๆ คล้ายกับกำแพงเมือง และมีลักษณะเป็นแท่งๆ จึงทำให้ละลุมีความสวยงามและแปลกตาแตกต่างกันไปตามจินตนาการของแต่ละคนค่ะ ละลุตั้งอยู่ที่ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้ว ปราสาทเขาน้อยสีชมพู ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ปราสาทเขาน้อยสีชมพูนะคะ สันนิษฐานว่าเป็นปราสาทที่สร้างในพุทธศตวรรษที่ สิบสอง และมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ในพุทธศตวรรษที่ สิบห้า และคงความสำคัญจนถึงพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ปราสาทเขาน้อยได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานแห่งชาติจากกรมศิลปากร และมีการสำรวจขุดพบโบราณวัตถุจำนวนมากค่ะ เช่น โบราณวัตถุที่ทำมาจากโลหะ เครื่องปั้นดินเผา ต่อไปนะคะ ปราสาทสะเดอกก๊อกธมค่ะ ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสูง อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้วค่ะ ปราสาทสะเดอกก๊อกธมนะคะ เป็นโบราณสถานประเภทหิน แบบศาสนสถานฮินดู ปราสาทก่อด้วยหินทรายและหินศิลาแลง ตามลักษณะศิลปะแบบเขมรค่ะ ถ้ำเพชรโพธิ์ทองนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ ภายในถ้ำจะมีหินงอกหินย้อยคล้ายกับเพชรประดับมุก อากาศในถ้ำถ่ายเทเย็นสบาย มีไฟฟ้าแสงสว่างภายในถ้ำ และตลาดโรงเกลือค่ะ ตลาดโรงเกลือตั้งอยู่ที่ตำบลอรัญประเทศ อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้วนะคะ ตลาดโรงเกลือเป็นตลาดการค้าชายแดนตะวันออกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดค่ะ นอกจากนี้แล้วยังเป็นแหล่งช้อปปิ้งปลีกส่งสินค้ามือสองที่มีชื่อเสียงมาช้านาน สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ